สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็เป็นแนวทางดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คืนวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคมเนาะ เมื่อวาน 2 วันมั้งพี่น้องไม่ได้ลงคลิปให้ แต่ว่าลงให้ที่โพสต์ชุมชนอยู่นะคะ สำหรับดาวโจนส์ ใครที่ตามไปดูที่โพสต์ชุมชนก็เห็นเนาะ อันนี้โชว์ผลงานปังเมื่อวานค่ะปังมากๆ เมื่อวานดีใจมากๆเลยนะคะสำหรับดาวโจนส์เมื่อวานนี้วันพฤหัสที่ 21 เนาะ พี่น้องลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะคะ ลงให้ทันอยู่นะ เพราะเมื่อวานนี้ไปทำธุระค่ะ เข้ามาก็ไม่ได้ลง แต่ว่ากลุ่ม VIP นี่ลงให้ไม่พลาดอยู่แล้ว จะไปทำธุระก็ต้องลงให้ก่อนค่ะ กลุ่ม VIP นี่รับไปก่อนเลย แล้วก็เกือบไม่ได้มาลงที่โพสต์ชุมชนนะคะ เพราะว่ากลับมาเย็น พอดูเวลาอ้าวยังทันอยู่ แล้วก็ พอดีมีสมาชิกทักไป ถามด้วยทักไปขอด้วยพี่น้องก็เลยมาลงให้ที่ โพสต์ชุมชนนะคะ เมื่อวานนี้สำหรับดาว VIP แล้วก็ดาวโจรปกติเมื่อวานดาว VIP ผลออกนะคะ ผลออก อะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งเอาลืมละ เมื่อวานดาว VIP ออก 84196 เข้ารูด 6 นะคะ เมื่อวานเข้ารูดไม่เข้าเจาะนะเมื่อวานนี้สำหรับดาว VIP ทีนี้ดาวโจรปกติพี่น้องให้เด่น 2 กับ 0 นะ จับคู่เมื่อวานนี้ผลดาวปกติออก 30826 จับคู่เด้งบนเด้งล่างนะคะ เจาะ 2 ตัว 0826 แล้วก็ 3 ตัวเจาะตรงๆด้วย 308 เมื่อวานใครที่ตามนะคะ ก็เพก็ปังกันไป ทักมา ขอบคุณหลายคนเลยนะคะ แล้วก็ เฮกันไปเลยนะคะ แตก 3 ตัว 2 ตัวเจาะบนล่างด้วยเมื่อวานนี้ โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะ ปรบมือรัวๆนะคะ ใครที่ตามพี่น้องขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆค่ะ เวลา เข้าแล้วสมาชิกได้พี่น้องดีใจด้วยมากๆ ดีใจด้วยมากๆ คืออยากให้ได้ทุกคนนะคะ อยากให้ได้ แล้วก็ดาว VIP เนี่ยเข้าต่อเนื่องมา 11 วันติดแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้คืนที่ 11 นะ ยังไม่หลุดเลย เดินดีมากๆเลยดาว VIP ส่วนดาวโจรปกติเข้า 8 วันติดแล้วนะคะ ตั้งแต่อังคารที่แล้ว อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็มาจันทร์อังคารพุธพฤหัสอีกคือ 8 วันแล้วนะคะ วันนี้ สำหรับดาวปกติวันที่ 9 ดาว VIP วันนี้วันที่ 12 ก็ขอให้มาติดอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ไปดูกันต่อค่ะสำหรับดาวโจรวันที่ 22 ตุลาคมวันศุกร์สุดสัปดาห์สำหรับหุ้นดาว ปกตินะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ คืนนี้นะคะพี่น้องให้ดาววี วิ่งรูดนะคะ 9 แล้วก็ 5 ค่ะ จับคู่นะคะ 93 94 95 แล้วก็ 51 52 58 3ตัวนะคะ 951 952 395 แล้วก็393ค่ะ สำหรับ ดาว VIP 11 วันแล้วนะคะคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ 12 ทีนี้ดาวโจนส์ปกติดาวโจรปกติหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวปกติพี่น้องให้เด่นที่1เปลี่ยนสีก่อนลืม ให้เด่นที่1ค่ะ แล้วก็8นะคะ1แล้วก็8นะ สำหรับจับคู่นะคะก็จะมี15ค่ะ15 16 16 17นะคะแล้วก็81 81 86แล้วก็89ค่ะ3ตัวนะคะหลักร้อยพี่น้องให้ไปที่5ค่ะ517 561 561แล้วก็ หลักร้อย4ค่ะ4 8 6 4 4 8 9สำหรับหลักร้อยดาวปกตินี่พี่น้องให้มาเข้าติดกันนะหลักร้อยมาติดกัน4วันแล้วค่ะ วันจันทร์ให้8มา861วันอังคารให้7มา731วัน พุธให้9มา934เมื่อวานนี้ให้3ก็มา3นะคะ ทีนี้คืนนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะ เข้ายาวๆมาแล้วแต่ก็ อย่าประมาทนะคะอย่าคิดว่าโอ๊ยเข้ามายาวแล้ววันนี้ต้องมาอีกไม่แน่นะคะวันนี้ไม่แน่ฉะนั้นก็ลุ้นกันเบาๆเพื่อความสนุกสนานแล้วกันนะคะลุ้นกันเบาๆ3ตัวก็ติดไปหน่อยนะคะตัวละ1บาทไปกลับเลย6 6 6กลับเลยนะคะ3กลับ6กลับเลยไม่ต้องโตนะคะตัวละ1บาทก็เกินคุ้ม ลงทุนแค่ 20 กว่าบาทเองค่ะ ตัวละ1บาท 24 บาท นะสำหรับ 3 ตัววันนี้ ขอให้เป๊ะขอให้ปังขอให้ปังเหมือนเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานดีใจมากดีใจมากๆตื่นเต้นกับสมาชิกมากๆเลยนะคะเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้อย่างที่บอกนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดแนวทาง บางทีพี่น้องอาจจะได้ไม่มีเวลามาลงให้ทางนี้บางทียุ่งมากก็ไม่ได้มาลงนะคะก็ ใครไม่อยากพลาดตามไปที่กลุ่ม VIP ค่ะตามไปที่กลุ่ม VIP ได้ทุกวันแน่นอน รับเร็วก่อนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ